คดีที่นายธนดล สุวัณณะฤทธิ์ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ตรวจสอบรีสอร์ทหรูแห่งหนึ่งในอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีและมีการตรวจสอบซ้ำเนื่องจากว่ายังพบว่ามีการเปิดกิจการอยู่ทั้งที่เคยถูกดำเนินคดีไปแล้วนับจากที่มีการลงพื้นที่ในครั้งนั้นก็ยังพบว่ามีความเชื่อมโยงกับหวานใจคนใกล้ชิดนักการเมืองระดับอดีตรองนายกรัฐมนตรีนางนฤมล ภิญโญสินวัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ยืนยันไม่มีเรื่องการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องไม่ใช่เรื่องการแก้แค้นทางการเมืองตามที่มีการตั้งข้อสังเกตเพราะว่าเพิ่งเข้ามารับตำแหน่งเมื่อเดือนกันยายนเรื่องนี้มีการดำเนินการตรวจสอบมาตั้งแต่เดือนพฤษภาคม และต้นเรื่องเรื่องนี้เป็นการเปิดเรื่องของนายชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรผู้อำนวยการสำนักอุทยานแห่งชาติกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเป็นเหตุให้ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในอดีตสั่งการให้มีการตรวจสอบที่ดินสปก.ทั่วประเทศ ส่วนที่มีการเชื่อมโยงไปถึงคนใกล้ชิดนักการเมือง อักษรย่อชอช้างนางนฤมลกล่าวว่าทราบเพียงจากข่าวเพราะว่าหน่วยงานของกระทรวงเกษตรไม่มีอำนาจเรื่องการตรวจสอบเส้นเงินดังนั้นจึงไม่มีรายงานเข้ามาที่กระทรวงแต่ในกรณีที่มีข้าราชการเข้าไปเกี่ยวข้องจะต้องมีการตรวจสอบอย่างแน่นอน